สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง สี่ สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวี ดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ถึงเวลาของช่วงแรกแล้วนะคะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารในช่วง Food Focus กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงผลไม้ตากแห้งที่ชื่อว่าอินทผลัมค่ะ หลายๆคนก็คงจะรู้จัก แล้วก็เคยลองชิมกันมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ อินทผลัมเนี่ยเรามักจะเห็นอยู่ในแผนกผลไม้ตากแห้งตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆค่ะ แต่ว่าเจ้าอินทผลัมเนี่ยไม่ใช่ผลไม้ตากแห้งธรรมดาธรรมดานะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นผลไม้ตากแห้งที่มาจากต่างถิ่นแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงแล้วค่ะ แต่เขายังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเยอะแยะมากมายเลย แต่หลายๆคนก็อาจจะกังวลกับความหวานที่ค่อนข้างหวานมากของอินทผลัมใช่ไหมล่ะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะว่าความหวานของอินทผลัมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอันตรายหรือเปล่า แล้วเราจะรับประทานอินทผลัมยังไงให้มีประโยชน์ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับอินทผลัมกันอย่างมากขึ้นในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ ช่วง Food Focus
อินทผลัมซึ่งเป็นลักษณะผลรีๆเล็กๆ แห้งๆ สีน้ำตาลเข้ม วางขายอยู่ตามแผนกผลไม้ตากแห้ง หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นเพียงแค่ผลไม้ตากแห้งธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษอะไรนัก แต่ที่จริงแล้วเจ้าผลอินทผลัมนี้ล่ะค่ะ นอกจากจะเป็นผลไม้ต่างถิ่นที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้ว ยังให้คุณประโยชน์มากมายต่อสุขภาพอีกด้วย แต่ความหวานของอินทผลัมที่มีรสชาติหวานมากๆ จะมีอันตรายหรือไม่ วันนี้เราไปฟังคำตอบจากนักวิชาการโภชนาการกันค่ะ
ค่ะสำหรับอินทผลัมเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของผลไม้นะคะ ถ้าใน ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในช่วงที่ถือศีลอดเนี่ยก็เขาจะมีการพูดถึงอินทผลัมค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหลังที่ ละศีลอดแล้วเนี่ยการรับประทานในตัวของอินทผลัมเนื่องจากอินทผลัมเนี่ยเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีในตัวของน้ำตาลแล้วก็ให้พลังงานที่ค่อนข้าง รวดเร็วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ก็จะถือว่าเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอินทผลัมเนี่ยเราจะเห็นอยู่สองลักษณะคืออินทผลัมแบบสดกับอินทผลัมแบบที่อบแห้งนะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นชินกับการรับประทานแบบอบแห้งมากกว่า ก็จะมีความหวานมีสีออกสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งจริงแล้วตัวอินทผลัมถือว่าเป็นผลผลไม้ที่น่าสนใจนะคะ เพราะเขามีในตัวของวิตามินแร่ธาตุใยอาหาร แล้วก็ตัวสารสำคัญที่น่าสนใจเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจและดูมีประโยชน์เนี่ยก็ต้องมี การระมัดระวังเรื่องปริมาณเหมือนกันนะคะว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในการรับประทานต่อหนึ่งครั้งและหนึ่งวันค่ะ สำหรับพลังงานแล้วก็สารอาหารเนี่ยถ้าเอาแบบง่ายๆเพราะว่าเราจะกินเป็นเม็ดๆเนาะในหนึ่งเม็ดของอินทผลัมเนี่ยน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ กรัมนะคะ ก็จะคิดง่ายเลยหนึ่งเม็ดเนี่ยเทียบเท่าการรับประทานน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาคือให้พลังงานประมาณ ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ก็ตัวคาร์โบไฮเดรตประมาณห้ากรัมนะคะแต่ก็จะมีในตัวของใยอาหารอยู่นะคะใยอาหารประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม แค่เม็ดเดียวถือว่าเป็นผลไม้ที่ใยอาหารค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมีในตัวของ พวกวิตามิน บี นะคะแล้วก็พวก โพแทสเซียมนะคะแมงกานีสแมกนีเซียมนะคะก็จะมีธาตุเหล็กนะคะแล้วก็จะมีตัวของแคลเซียมแต่แคลเซียมเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจในบาง ข้อมูลที่มีการแชร์ออกไปที่ว่า รับประทานอินทผลัมแล้วได้รับแคลเซียมสูงเนี่ยถือว่าแคลเซียมไม่ได้เยอะนะคะมีแต่ไม่ได้มีไม่ได้เยอะแล้วก็ตัว วิตามินต่างๆนะคะก็จะมีอยู่เหมือนกันค่ะ สำหรับในตัวของอินทผลัมแบบสดกับแบบแห้งนะคะความหวานแน่นอนว่าแตกต่างกันนะคะในเรื่องของความหวานเนี่ยแตกต่างกันแต่ถ้าเราเจาะไปตัวของสารอาหารเนี่ยเขามีการศึกษาเปรียบเทียบมีการวิเคราะห์ว่าอินทผลัมแบบสดแบบแห้งในตัวของพลังงานสารอาหารหลักสารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะส่วนสารอาหารรองก็คือในตัวของวิตามินแร่ธาตุเนี่ยมันมีการแตกต่างไหมแม้ว่าความหวานของในตัวอินทผลัมแบบแห้งเนี่ยจะดูมากกว่าแต่จริงๆแล้วเป็นการในเรื่องของการเปลี่ยนจากในตัวของความเป็นแป้งเป็นน้ำตาลมากขึ้นมันเลยมีรสชาติที่ที่หวานกว่าแต่ว่าในตัวของคาร์โบไฮเดรตจำนวนรวมของคาร์โบไฮเดรตจริงๆแล้วเนี่ยเท่ากันนะคะไม่ได้แตกต่างกันวิตามินแร่ธาตุเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจะรับประทานแบบไหนเนี่ยก็ให้ประโยชน์เหมือนกันตัวใยอาหารก็ยังอยู่พอๆกันเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำถามที่ถือว่า เป็นประโยชน์มากๆเพราะว่าเนื่องจากอินทผลัมเนี่ยตามข้อมูลสื่อออนไลน์ต่างๆหรือตามวิทยุหรือโทรทัศน์เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้มหัศจรรย์ทำให้ผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่าการรับประทานอินทผลัมเนี่ยก็น่าจะช่วยในเรื่องของการรักษาโรคหรือป้องกันโรคได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะคะแม้ว่าในตัวอินทผลัมเนี่ยจะมีประโยชน์ประโยชน์ในแง่ของเนื่องจากอินทผลัมถือว่าเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่ามีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำดัชนีน้ำตาลต่ำคืออะไรคือดัชนีน้ำตาลเนี่ยเป็นค่าของเวลาเรารับประทานอะไรที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลเนี่ยจะเป็นไปอย่าง เร็วหรือว่าช้านะคะมากหรือน้อย ซึ่งในตัวของอินทผลัมถือว่าเป็นกลุ่มผลไม้ที่ มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะก็คือมีการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลหลังจากรับประทานเนี่ยไม่มากนะคะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะกินได้อย่างไม่จำกัดนะคะเพราะว่าในหนึ่งลูกเนี่ยก็จะมีตัวน้ำตาลอยู่ประมาณห้ากรัมหรือว่าพลังงานประมาณยี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะซึ่งห้ากรัมเนี่ยที่เท่ากับน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชานะคะดังนั้นเนี่ย ถามว่าผู้ป่วยเนี่ยรับประทานได้ไหมรับประทานได้เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีประโยชน์แต่ว่าต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมเหมาะสมคือเท่าไหร่ในเรื่องของผลไม้เนี่ยก็แนะนำว่าต่อหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถรับประทานได้ประมาณหนึ่งส่วนนะคะหนึ่งส่วนของอินทผลัมถ้าเทียบเท่ากับหนึ่งส่วนของผลไม้คือประมาณคาร์โบไฮเดรตสิบห้ากรัมอินทผลัมก็ประมาณ สามถึงสี่ ผลต่อหนึ่งครั้งที่รับประทานนะคะแม้ว่าจะเป็นเบาหวานก็รับประทานได้เหมือนกันถ้า ควบคุมเรื่องปริมาณที่เหมาะสมแต่ว่าในเรื่องของโพแทสเซียมเนื่องจากในตัวอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้อบแห้งนะคะก็จะมีในตัวของโพแทสเซียมที่เยอะหรือแม้แต่ว่าเป็นผลสดก็ตามโพแทสเซียมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังผู้ป่วยนี่ที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวที่ได้รับยาที่ทำให้มีการคั่งของโพแทสเซียมในเลือดสูงอยู่แล้วเนี่ยก็ควรระมัดระวังปริมาณการรับประทานนะคะถ้าในช่วงที่มีในเรื่องโพแทสเซียมในเลือดสูงเนี่ยก็อาจจะลดลงสักครึ่งหนึ่งของที่แนะนำไปคือครั้งละสี่ผลก็เหลือสักสองผลก็เพียงพอแล้วค่ะ ค่ะในเรื่องของอินทผลัมเนี่ยก็จะมีการพูดถึงทั้งในกลุ่มที่หญิงตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรด้วยนะคะในเรื่องของ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็มีการศึกษานะคะมีการศึกษาในเรื่องของการให้รับประทานในตัวของอินทผลัมเนี่ยในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะคือในช่วงสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดพวกนี้นะคะ ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์ให้รับประทานอินทผลัมเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ผลนะคะก็พบว่าเขาดูในเรื่องของการคลอดนะคะเพราะว่าการคลอดลูกเนี่ยคลอดได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีการพูดมีการให้คำอธิบายในการศึกษานั้นๆนะคะว่าก็อินทผลัมจะมีองค์ประกอบที่จะช่วยในเรื่องของการการทำงานของกล้ามเนื้อการบีบตัวของมดลูกทำให้มีการคลอดที่ง่ายขึ้นแล้วก็ในเรื่องของน้ำนมมีการทำให้กระตุ้นการสร้างน้ำนมได้มากขึ้นในหลังคลอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการศึกษาที่ออกมาแต่ว่าการศึกษา ต่อต่อมาเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะนะคะเป็นการศึกษาที่เล่าถึงเนี่ยจะเป็นการศึกษาที่นานมาแล้วเหมือนกันนะคะแต่ก็มีการทำการศึกษาประมาณหนึ่งก็เอาข้อมูลมาแชร์ให้ฟังว่าก็มีผลว่า ในช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยถ้ารับประทานสักปริมาณที่เหมาะสม สี่ถึงหก ผลเนี่ยต่อวันเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์อย่างที่กล่าวไปค่ะ อาหารทุกอย่างแม้จะไม่ได้มีรสชาติหวานเนี่ยเขาก็มีพลังงานในตัวนะคะเพราะว่าอาจจะมีองค์ประกอบของไขมันแต่ว่าในตัวของอินทผลัมซึ่งจัดในกลุ่มของผลไม้เนี่ยความหวานเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงปริมาณคาร์โบไฮเดรตได้เหมือนกันนะคะหรือบางอย่างอาจจะไม่ได้หวานแต่มันก็มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตด้วยแต่สำหรับอินทผลัมเนี่ยแม้จะหวานหรือไม่หวานอย่างเช่นเราไปรับประทานแบบสดก็อาจจะไม่ได้หวานมากนักนะคะอาจจะมีในตัวของความฝาดเข้ามากลบด้วยนะคะแต่ก็จะมีในตัวของคาร์โบไฮเดรตนะคะในประมาณสี่ผลก็จะให้พลังงานประมาณแปดสิบกิโลแคลอรี่นะคะก็เท่ากับการรับประทานข้าวประมาณหนึ่งทัพพีเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานในปริมาณที่มากนะคะก็มีผลต่อการที่ได้รับพลังงานที่มากตามไปด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากรับประทานอินทผลัมในปริมาณที่มากกว่าที่แนะนำไปนะคะเราก็สามารถลดในเรื่องของการรับประทานอาหารมื้อหลักๆอย่างเช่นเราเคยกินข้าวมื้อละสามทัพพีถ้าเกิดเราอยากกินอินทผลัมเยอะหน่อยนะคะอย่างที่บอกไปสี่ผลเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีก็ลดข้าวลงสักหนึ่งทัพพีเพื่อเพิ่มอินทผลัมสักสี่ผลตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการ balance สมดุลในเรื่องของการรับประทานอาหารที่เราชอบนะคะดังนั้นเนี่ยถามว่าอินทผลัม กินมากจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมกินมากมีโอกาสทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ถ้าเราไม่รู้จักแลกเปลี่ยนในกลุ่มพวกข้าวแป้งซึ่งเป็นกลุ่มสารอาหารกลุ่มเดียวกันค่ะ สำหรับข้อควรระวังของการรับประทานอินทผลัมนะคะ อาจจะต้องพูดถึงในตรงอินทผลัมอบแห้งเป็นหลักซะมากกว่านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่รับประทานในกลุ่มที่เป็นอินทผลัมแบบไปอบไปอบทำให้มีความหวานแล้วก็เหมาะกับการรับประทานเราจะเน้นในกลุ่มนี้มากกว่าซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลไม้อบแห้งก็จะมีโพแทสเซียมเยอะนะคะโพแทสเซียมที่เยอะเนี่ยก็จะอย่างที่พูดไปหลายๆเทปเลยนะคะว่าในกลุ่มโพแทสเซียมเนี่ยก็แม้ว่าโพแทสเซียมเนี่ยจริงๆเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายก็ต้องการนะคะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อการรับประทานอะไรที่มีโพแทสเซียมเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมก็จะช่วยควบคุมในเรื่องของระดับความดันโลหิตเราได้นะคะแต่ในกลุ่มผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการควบคุมในเรื่องปริมาณโพแทสเซียมในเลือดหรือว่ามีปัจจัยที่ไม่มีโพแทสเซียมในเลือดคั่งเนี่ยการได้รับปริมาณโพแทสเซียมที่มากเกินไปทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงเนี่ยก็จะมีผลต่อการหยุดหายใจได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังหัวใจล้มเหลวเนี่ยปริมาณของ อินทผลัมเนี่ยก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังในการรับประทานนะคะไม่รับประทานมากเกินไปนะคะไม่ควรเกินสี่ผลหรือถ้าให้ safe safe เลยเนี่ยสักประมาณถ้าเกิดในช่วงที่เขากินกินกันก็สักประมาณสองลูกก็เพียงพอแล้วค่ะเพราะว่าถ้ารับประทานมากเกินไปโพแทสเซียมที่ได้รับเนี่ยก็จะมากไปด้วยค่ะ สำหรับการเลือกซื้อก็อาจจะบอกสองลักษณะเลยเพราะว่า บางคนก็ชอบแบบแบบสดเนาะอย่างตามวัดบางวัดเนี่ยก็มีการปลูกอินทผลัมเหมือนกันเขาก็จะมีขายขายแบบสดนะคะซึ่งแบบสดเนี่ยก็จะได้อีก feel หนึ่งของการรับประทาน ผลไม้เพราะจะมีความฝาดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็จะมีความหวานเข้ามานะคะถ้าแบบสดเนี่ยก็ถ้าเกิดซื้อแล้วยังไม่รับประทานเลยเนี่ยก็อาจจะดูลูกที่มันแข็งๆหน่อยเพราะว่าเก็บสักประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะสุกพอรับประทานได้แต่ถ้าเกิดเราอยากทานแบบสดแต่ว่าซื้อมาอยากกินเลยเนี่ยก็ดูที่ลูกมันไม่แข็งมากเกินไปตรงนี้ก็จะรับประทานได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบในเรื่องของแบบอบแห้งนะคะหรือแบบแห้งที่เรานิยมรับประทานกันเนี่ยง่ายๆเลยเราดูบรรจุภัณฑ์ถ้าปิดมิดชิดแล้วยังไม่หมดอายุลักษณะของ อินทผลัมและสีน้ำตาลเนื้อนิ่มๆหน่อยนะคะตรงนี้ก็ถือว่าซื้อมารับประทานได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอินทผลัมก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ก็น่าสนใจที่เราจะเอามารับประทานนะคะเพราะว่า ในเรื่องของความหวานเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เติมเต็มในช่วงที่เรารู้สึกโหยอยากกินอะไรที่มันในช่วงมื้อว่างๆเนี่ยอินทผลัมก็ถือว่าเป็นความหวานที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่านอกจากความหวานแล้วเขาจะมีใยอาหารในตัวของมันด้วยนะคะ ใยอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้กลุ่มที่มีใยอาหารค่อนข้างสูงเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้นอกจากได้ความหวานและทำให้ชะลอความหิวในมื้อถัดไปได้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็สารสำคัญพวกสารเคมีต่างๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็สามารถรับประทานได้แต่ก็เน้นย้ำว่าสิ่งที่มีประโยชน์ก็ยังมีปริมาณที่เหมาะสมก็คือประมาณสี่ผลเนี่ยก็เท่ากับการรับประทานผลไม้เขาเรียกว่าหนึ่งส่วนนะคะก็ถือว่าเพียงพอแล้วแต่ก็จะมีข้อควรระมัดระวังในกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังแล้วก็หัวใจล้มเหลวที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูงก็ระมัดระวังปริมาณการรับประทานให้สักประมาณสองผลก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ
ช่วง Food focus อินทผลัมก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะรับประทานแบบสดนะคะ หรือว่าแบบอบแห้งก็ตามค่ะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ X ได้บอกไปนะคะว่าการรับประทานอินทผลัมก็ควรจะต้องอยู่ที่ปริมาณพอเหมาะพอควรด้วย ถ้าเกิดว่ารับประทานมากจนเกินไปก็อาจจะกลายเป็นโทษ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโรคประจำตัวด้วยแล้วค่ะ ก็ต้องยิ่งระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know เรามีสาระความรู้เกี่ยวกับยามาฝากกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ